สวัสดีครับ กลับมาพบกับเฮียเอกหลังเซียนะครับสำหรับใครที่อยากจะทำการลงในส่วนของ Windows 11 หรือว่า Windows 10 นะครับ แล้วเวลาตอนเราทำการลงเรียบร้อย เราไม่อยาก Active ด้วย Account ที่เป็นอีเมลนะครับ มันจะมีอยู่ในหน้าหนึ่งของหน้าเว็บ Microsoft เองตอนที่ เราลงไปสักพักหนึ่งนะครับ มันจะให้ Active ที่เป็นในส่วนของอีเมลอย่างเดียว ไม่ให้ใส่ Account ที่เป็น Local นะครับ เราสามารถใช้ตัว Rufus นะครับในการลบ wizard ตรงนั้นออกไปได้ ขั้นตอนแรกก็ให้เพื่อนๆทำการดาวน์โหลดในส่วนของ Windows 11 หรือว่า Windows 10 นะครับ ก็คือขั้นตอนการดาวน์โหลดในส่วนของตัว Windows เองมันก็จะมีหมด 3 วิธีนะครับ ก็เลือกเป็นวิธีอันสุดท้ายก็ได้ก็คือดาวน์โหลดที่เป็น Image แล้วก็เลือกในส่วนของ ตัวที่เป็น Image ตัว Windows 11 นะครับอาทิเช่นเราก็ทำการกดดาวน์โหลด now นะครับ เมื่อทำการดาวน์โหลดเรียบร้อยเราจะได้ในส่วนของไฟล์ ISO มา 1 ไฟล์ประมาณ 4-5 จิกนะครับ จากนั้นก็เพื่อนๆก็ไปเข้าเว็บ Rufus นะครับ .ie แล้วก็ทำการดาวน์โหลดตัว Rufus ลงมา ก็คือทำการดาวน์โหลดมาเรียบร้อยนะครับ เมื่อเราทำการดาวน์โหลดในส่วนของตัวโปรแกรม Rufus เรียบร้อย แล้วก็มี Image ในส่วนของ Windows 11 หรือว่า Windows 10 เรียบร้อยนะครับ ก็ให้ดับเบิลคลิกตัว Rufus ขึ้นมา 1 ที แล้วก็ทำการเสียบ USB นะครับ เสียบ USB ก่อน แล้วก็ทำการเปิดตัวโปรแกรม Rufus ขึ้นมา มันจะเห็น USB ของเรานะครับ ก็จะบอกว่าถ้าใครมีไฟล์ข้อมูลอยู่ข้างในตัว USB ก็อย่าลืม backup เก็บไว้ก่อน เพราะว่าเดี๋ยวมันจะมาทำการ format ในส่วนของตัว USB ของเรา เมื่อทำการเลือกเป็น USB เรียบร้อย ให้กด select แล้วก็ทำการเลือกไฟล์ ISO ของ Windows 10 Windows 10 หรือว่า Windows 11 ของเรา ในส่วนของ partition นะครับ ก็ให้เลือกเป็น GPT แล้วก็ target ก็เป็น UEFI นะครับ ในส่วนตรงนี้ label ก็กรณีเรา format label ตัว USB flash drive เรียบร้อย จะให้ตั้งชื่อว่าอะไร ส่วนมากก็อาจจะตั้งเป็นอาทิเช่น Windows นะครับ 11-USB ในส่วนของไฟล์ System ก็จะเป็น NTFS Cluster Size ก็ default นะครับ ที่เป็น 4096 นะครับ จากนั้นทำการกด Start นะครับ เมื่อทำการกด Start เรียบร้อย มันจะมี ให้เราติ๊กเลือก 2 อันนะครับ มันติ๊กไว้อยู่แล้วก็คือ remove requirement นะครับ ในส่วนของ RAM 4 GB หรือว่า Secure Boot TPM 2.0 ในส่วนของใครที่เป็นฮาร์ดแวร์ตัวใหม่ เป็นฮาร์ดแวร์โน้ตบุ๊กตัวใหม่ที่มี TPM 2.0 จริงๆ ก็เอาออกได้ แต่ถ้าบอกว่าเฮ้ย ยังเป็นฮาร์ดแวร์เก่าอยู่ยังไม่ใช่ TPM 2.0 ก็ให้ทำการเลือกติ๊กเอาไว้ ในส่วนของ remove requirement for online Microsoft Account เห็นไหมครับ ในส่วนนี้กรณีตอนที่เราจะเอา USB ของเราไปลง Windows นะครับ เราจะต้อง remove ออกเพราะว่าเวลาเข้าหน้า wizard ในการ Setup Account กรณีตรงนี้ถ้าเราติ๊กไว้นะครับ เวลาเราทำแผ่นบูตตัวนี้ USB boot มันจะขึ้นหน้าเป็นให้ใส่ที่เป็น local account นะครับ ตรงนี้เราก็สามารถติ๊กแล้วก็กดโอเคเราก็กด start ได้ ทีนี้เมื่อเราทำการได้ USB เสร็จเรียบร้อย เราก็สามารถเอา USB ของเรานะครับ ที่ทำการ แตกไฟล์ด้วยบูตในส่วนของ Rufus ก็นำสามารถไปติดตั้งเครื่อง A เครื่อง 1 เครื่อง 2 เครื่อง 3 เครื่อง 4 เครื่อง 5 ได้ ก็จะไม่กวนใจในเรื่องของที่ต้องใช้ Microsoft Account ในการมา Register เข้าเพื่อไปเข้าในส่วนของตัวหน้าพวก Windows 11 หรือว่า Windows 10 นะครับ ก็ท่านใดที่ชื่นชอบวิดีโอนี้นะครับ สามารถกดไลค์กดแชร์ช่องเฮียเอกหลังเซียได้นะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ